เรามาถึงหัวลำโพงแล้วนะ สวัสดีครับวันนี้เป็นวัน แรกในการเดินทางนะ เดี๋ยวตอนนี้เราตามหา สมาชิก ที่มาถึงก่อนหน้าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวดูก่อน สังเกตง่ายๆหัวมันจะสีทองๆหน่อย แต่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ หัวทองเห็นแต่ฝรั่งเว้ย ตามหามันก่อนดิ ครับหาไม่เจอครับมันบอกมันนั่งอยู่ตรงนี้ครับ ทหาร หาไม่เจอหาไม่เจอ มันบอกมันนั่งอยู่นี่นะ แล้วมันบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ก็ไม่รู้ มันบอกว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับทหารบอกมีเซอร์ไพรส์ หาไม่เจอ นั่งอยู่ไหน จากที่เราสอบถามโทรหา สมาชิก เรียบร้อยบอกว่าอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราตามหาสมาชิกก่อน ไม่ได้อยู่ข้างในนะแต่ว่าเราต้องออกทางนี้ ออกทางนี้ สมาชิกบอกว่านั่งชิล นั่งชิลอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเราตามไปดูแล้วกันว่า มาชิลอยู่ตรงไหนนะครับผม นี่นะครับเราเดินออกมาข้างนอกนะ บอกว่าอยู่ตรงวงเวียน เดี๋ยวมาดูว่าอยู่ตรง เห็นแล้วครับเห็นแววๆแล้วเห็นไอ้หัวทองแล้วครับ เฮ้ยใช่เปล่าวะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยแต่มันนั่งอยู่กับใครอ่ะ นั่งอยู่กับใครนั่งกินเบียร์อยู่กับใครอ่ะ ไอ้แบงค์มันมีพลทหารมาด้วย มันมี สมาชิกมาด้วยหนึ่งคนไม่รู้ใครนะ ไม่รู้จองตั๋วหรือเปล่า ครับ มาเรียบร้อยสมาชิก สวัสดีครับ เรามีเซอร์ไพรส์หนึ่งคนนะ เตรียมตัวมาหนึ่งวันเนี่ยสมาชิกเราเดินทางไปด้วยกันวันนี้และอีกคนหนึ่งกำลังเดินทางมานะ เดี๋ยวก็ดูว่าจะมาถึงตอนไหน มาเรียบร้อยครับสมาชิกหนึ่งท่าน กำลังข้ามถนนมา ต้นเทเวศ มาเรียบร้อย นี่นะครับเราเดินทางอยู่ที่กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะนี่ ต้นแห่งเทเวศครับ ต้นแห่งเทเวศสมาชิกที่เดินทางไปกับเราทุกทริปครับต้นเทเวศ และอีกหนึ่งสมาชิกใหม่ครับ เอครับผม ทหารแบงเกอร์ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มนิดๆนะเราจะ เดินทางช่วงประมาณ ทุ่ม 30ทุ่มครึ่งนั่นแหละ ก็เดี๋ยว เราไปดูว่า ตอนขึ้นรถไฟอ่ะข้างในจะเป็นยังไงโอเคก็ ของเราคันที่8นะไปดู คันที่8ครับ ของเราเหรอ คันที่ อะไรวะ คนนำเลยได้ไงวะ
เจอกัน
โอเค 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 เลยเลยเลย ชัวร์ป่ะต้น ไหนอ่ะ
เดินเข้าไปครับ เดินขึ้นมาเลยครับ 8นะครับ
ครับ อาหารเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะฮะ รอขึ้นแอร์เย็นเจี๊ยบ แล้วปกติมันเขาต้องดึงไงพี่ผมดึงนี้เหรอเราตอนนี้ฮะ
ใช่เขาก็ดึงออกมา ต้นไม่ต้องดึง
ยังไงก็ใช้ของบอร์ด
ใช่
โอเค
รู้สึกว่ามันกว้างกว่าครั้งที่ลำปางไหม
อันนี้ดีกว่า
เออ
ดีกว่า
เหมือนจะกว้างกว่าที่ลำปางนะ
เคยขึ้นรถไฟผมไม่เคยขึ้นชั้นสองนะผมไม่เคยที่จริงผมอยากนอนข้างล่างนะมีกระจกแต่ว่า บังเอิญว่าเราไม่มีตั๋วเราต้องมาข้างบนผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องขึ้น ยังไงดี นะครับ
ไปแล้วครับ
ผมเป็นทาซานดีกว่า
<laughs> ไปแล้ว โอเค see you tomorrow เป็นไงวะ <laughs> เฮ้ย ตื่นได้แล้วเว้ย เดี๋ยวจะถึงแล้ว เดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟัน
ตื่นตั้งแต่ตี 5แล้ว
เหรอ
อืม
นี่ครับ สภาพต้นครับ วัยรุ่นครับ นี่แบงเกอร์ แบงเกอร์ เอก ตื่นล้างหน้าแปรงฟันด้วย อีก 20 นาทีถึง
ไปตอนนั้นยังแรงๆอยู่เลย
แรงอยู่เลย บรรยากาศตอนเช้าครับ รอ จะถึงสถานีอีกประมาณ 20 นาที
เสื้อกันฝน
ทุกคนก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัว
ไป เช็คแล้ว
ขอบคุณครับ มาแล้วครับถึงแล้วชุมพรเรา มา ไม่ต้องไปถ่ายป้ายดูเนี่ยป้ายชุมพรอ่ะ ครับสำรวจแผนที่กันก่อนเพราะว่าเรา
เราอยู่ตรงนี้สถานีรถไฟชุมพร
ออกจากสถานีที่ <laughs> ออกจากสถานีปุ๊บก็หลงทางทันทีนะครับ นี่เช็คแผนที่ก่อนดิ ไหนเราอยู่ไหน
นี่ไงโอเชียนเนี่ยเขาบอกให้เราต้องไปโอเชียน
อ๋อ
ตรงนี้
อ๋อโรงแรมใช่ไหม
ใช่เราอยู่ตรงนี้ศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยว แล้วก็เดินฟึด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 ขวามือนี่
อ่าฮะก็ไม่ไกลนะ
ใช่
นี่ครับออกมาจากสถานี รถไฟ ออกมา ก็หลงทันทีครับ ไม่รู้จะไปทางไหน โอเค ว่าไง
มันเป็นถนนหลวงยาวแล้วนะ
ก็ยิงถนนยาวนี่แหละเพราะว่ายังไงเราก็ยิงถนนยาวอยู่แล้ว
อ่า
มันไม่มีทางละไอ้ตัวนั้นแล้ว
ใช่
โอเค ก็ไปเรื่อยๆก่อนเมื่อยหรือยัง
เฉย
เฉยๆไปเรื่อยๆนะอีกสักแป๊บนะ
ได้
เจออะไรน่ากินก็จอด
โอเคโอเค go แบงค์ไปเลย ไปเลยไปเลย โบกมือหน่อย เกิดปัญหาแล้วครับ ว่าไงเน
มันพามาเข้าหมู่บ้าน มัน
แต่ทะลุได้ใช่ไหมโอเค
ทะลุได้ทะลุได้
หลงทาง
มันต้องหลงทางแล้ว
บรรยากาศ
เป็นไงอากาศเราเดือดบอกแล้วเดือดแน่ๆเดือดแน่ๆทริปนี้เดือดแน่ๆแวะกินข้าว
ร้อนที่หาย
ครับเรามาเดินทางประมาณสัก150 โลได้เมื่อกี้ ใช้ความเร็วประมาณสัก60-70เฮ้ยแต่หลังขับเร็วนะ แล้วหลังเร็วขึ้นนะ พี่ก็กลัวรถได้แบงค์ ตามไม่ทันกลัวหัวมันสั่นไงก็เลย
ลมไอ้รถแม่งไม่ดี รถซ่อม
<laughs> อ่ะลุยกินข้าวกัน
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ที่ที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส
ทางครับวัยรุ่น
พระอาทิตย์ถึง
หมอกหนาจัด
ดูข้างล่าง นะ
เช้านี้ที่ ดอยตาปังครับ
วิวสวยๆ ถึงเอ่ย ลานชมวิวเลยนะครับ นี่ก็360 องศาเลยนะ ยังไงเดี๋ยว ถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆไปฝากนะฮะเช้านี้ ไม่นานเลยกับ การขับมอเตอร์ไซค์ เข้ามาที่ ดอยตาปัง โอ้ปึ๊ด
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า
โอเค ตอนนี้ก็9 โมงกว่าๆเกือบ10 โมงนะครับ
เมนูเราวันนี้ว่าไง
วันนี้มีลุ้นว่าจะได้กินหมึก
มีล้นกินหมึก ตอนนี้เราอยู่บนเกาะแล้วใช่ไหม
หมึกหน่อย หมึกหน่อย
ถ้าหมึกไม่ได้เดี๋ยวเอาเต่าเนี่ยเต่านี่แหละ
เต่านี่คืออาหารเย็นของเรา
ล่อเต่าเลยเหรอ
นี่
โปรแกรมมันต้องอาบน้ำเพราะว่าที่นู่นไม่มีอาบน้ำมันเป็นน้ำก่อย โอเคก็
อยู่รถไฟ
นี่เลย
อยู่สถานีรถไฟ
นี่เห็นไหมห้องน้ำอย่างใหญ่
ผลงาน
ผลงานก่อนขึ้นรถไฟ